สวัสดีครับ ผมตรีรัตน์ โกมลเวชกุลครับ วันนี้นะครับจะเป็นการต่อยอดนะครับจากคลิปแรกนะครับ คลิปแรกสุดที่ผมพูดเกี่ยวกับเรื่อง BMX นะครับ คือ Frame Geometry นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องเฟรมอีกเหมือนเดิมนะครับ เป็นตอนที่ 1.5 นะครับ ซึ่งผมจะเจาะลึกเจาะจงนะครับ ลงไปถึงขนาดความยาวของ Top Tube และความยาวของ Chainstay เป็นหลักครับ เรามาเริ่มกันจากความยาวของ Top Tube ก่อนแล้วกันนะครับ ทบทวนกันนิดนึงนะครับ ความยาวของ Top Tube นะครับ ก็วัดได้นะครับ ตั้งแต่จุดกึ่งกลางนะครับของ Seat Tube ตรงนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ จนถึงจุดกึ่งกลางของ Head Tube ตรงนี้นะครับ คือความยาวที่ได้นะครับ ยกตัวอย่างเฟรมของผมนี้นะครับ 20.5 นิ้วนะครับ นี่คือความยาว Top Tube นะครับ ความยาวของ Top Tube นะครับ ก็จะเป็นตัวกำหนดนะครับ ช่วงของตัวถังรถจักรยานนะครับว่า เป็นขนาด เล็กขนาดสมส่วนหรือขนาดใหญ่นะครับสำหรับผู้ขับขี่นะครับ ซึ่งจะส่งผลนะครับต่อความสะดวกหรือความคล่องตัวในการบังคับรถด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับ ก็ สมมุติว่านะครับ คุณได้มีโอกาสไปเลือกรถจักรยานนะครับ ของตัวคุณเองหรือของลูกของหลานนะครับ ที่ร้านนะครับ วิธีดูวิธีวัดนะครับ ขนาดง่ายๆนะครับ ก็ดูอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ไปยืนคล่อมดูนะครับ คือช่วงแขนนะครับ ที่จะจับแฮนด์เนี่ย มันจะไม่ออกไปเยอะเกินไป มันจะไม่ตึงเกินไป หรือว่าไม่เข้ามาชิดตัวจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่สูงหรือว่าไม่ต่ำจนเกินไป ไม่ต้องก้มนะครับ เพราะก้มมากปวดหลังนะครับ มันจะไม่เกิดการปวดหลังตรงนี้ได้นะครับ lower back นี้ นะครับ ก็จับแล้วอยู่ในตำแหน่งสบายนะครับ ยืนตรงๆนะครับ แล้วก็จับ นะครับ พอดีพอดีกลางๆนะครับ แล้วก็ระยะห่างนะครับ ระหว่างเบาะกับระหว่างขาเรานะครับ จะมีประมาณคืบหนึ่ง นะครับนี่เบาะเนี่ยมันปรับสูงปรับต่ำได้ไม่เป็นไร แต่ว่าลองปรับดูให้มันพอดีพอดีนะครับ แล้วก็ top tube จะลงมาอยู่ประมาณนี้เนี่ยครับ เกือบเข่าเลยนะครับ เนี่ยอยู่แนวเดียวกับเข่าผมเลยนะ top tube นะครับ ความสูงนะครับ อันนี้120 นิ้วนะ ก็ลองโยกดูนะครับเนี่ยครับ มันก็จะผ่านไปได้สบายๆนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็เป็นขนาดที่แนะนำนะครับ ก็เวลาคุณไปเลือกนะครับ ด้วยตัวเองนะครับ หรือว่าไปเลือกให้ลูกให้หลานก็ให้ลูกให้หลานนะครับ ขึ้นคล่อมดูนะครับ ถ้าไม่ได้ไปดูด้วยตัวเองครับ ตัวอย่างนะครับ เขาจะมี guideline มาให้นะครับ ว่าเอาสมมุติตัวผมแล้วกันนะครับ guideline นะครับสำหรับผู้ที่มีส่วนสูงอย่างผมนะครับ173เซนติเมตรนะ guideline เขาจะบอกว่า ช่วงความยาว top tube ที่แนะนำคือตั้งแต่ 20.25 นิ้ว ไปจนถึง 20.75 นิ้วนะครับ เป็นความยาวที่แนะนำนะครับ ซึ่ง 20.25 ก็คือขนาดเล็กสำหรับผมนะครับ 20.5 แบบนี้ก็จะคือขนาดสมส่วน และ 20.75 ก็จะเป็นขนาดใหญ่นะครับ 3 ขนาดนี้นะครับ มีความต่างกันยังไงนะครับ โอเค มันจะมีความต่างกันเรื่องความรู้สึกในการบังคับรถนะครับ และความรวดเร็วหรือคล่องตัวนะครับ ก็จะขอเล่านี้แล้วกันนะครับ ขนาดเล็กนะครับ top tube ที่มีขนาดเล็กนะครับ จะให้ความคล่องตัวนะครับ ตอบสนองไวนะครับ แต่เสียสมดุลง่ายนะครับ เมื่ออยู่ในความเร็วสูงนะครับ นี่คือธรรมชาติของ top tube ที่เป็นขนาดเล็กสำหรับความสูงนะครับ ของผมเนี่ยก็ได้เป็น 20.25 ซึ่งเป็นขนาดเล็กนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับผู้ที่มีความคล่องตัว มีความว่องไวฉับไวในการควบคุมรถนะครับ ก็คือผู้ที่มีประสบการณ์การเล่นมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็จะเล่นขนาดนี้ได้นะครับ มันก็จะเหมาะกับแบบพวก street นะครับผม ต่อมานะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่ก็จะเป็น 20.75 นะสำหรับผมนะ 20.75 นะครับ ขนาดใหญ่ก็จะมีความมั่นคงสูงนะครับ ตอบสนองช้านะครับ แต่ควบคุมง่ายนะครับ เมื่อทำความเร็วสูงนะครับ ก็จะเหมาะกับพวกที่เล่นเร็วเล่นลอยสูงนะครับ fast big air นะครับ อย่าง park หรือว่า dirt jump ครับ ก็จะเหมาะกันประมาณนี้นะครับ top tube ขนาดใหญ่นะครับ ต่อมา top tube ขนาดสมส่วนนะครับ ก็จะเป็นแบบสมดุลนะครับ การควบคุมปานกลางนะครับ ไม่ไวไปไม่ช้าไปนะครับ เป็นกลางๆนะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่เล่นนะครับ ทุกๆแบบผสมผสมกันไปนะครับ หรือผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองถนัดหรือชอบเฉพาะเจาะจงไปทางแนวไหนเนี่ยได้แนวใดแนวหนึ่งนะครับ ก็จะใช้ top tube แบบสมส่วนนี้ไปก่อน ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือความหมายของความยาวของ top tube นะครับ ต่อมาผมจะมานะครับอ่านนะครับ BMX Size Chart นะครับ อันนี้ของ King นะครับ ผมคิดว่าดีมากเลยนะครับ เพราะแนะนำขนาดล้อขนาดความยาว top tube มาละเอียดพอสมควรเลยนะครับของ King นะครับ ก็จะอ่านให้ฟังนะครับเผื่อใครนะครับ หาเฟรม หารถ complete ช่วงนี้เป็นฤดูกาลรถ complete ด้วยนะกำลังมาเลยนะ หาเฟรมหารถนะครับ ให้ตัวเอง หรือว่าหาให้ลูกให้หลานนะครับ ก็เตรียมตัวจดกันไปได้เลยนะครับ ก็จะมีในช่วงความสูงได้เลยนะครับ ก็ขอเริ่มอ่านกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มกันตั้งแต่นะครับผู้ที่มีส่วนสูง 71 ถึง 91 เซนติเมตรนะครับ ขนาดล้อที่แนะนำคือ 12 นิ้วนะครับ และขนาดความยาว top tube นะครับ คือ 12 ถึง 12.5 นิ้วนะครับผม ต่อมานะครับสำหรับเด็กที่มีความสูงนะครับ 81 เซนติเมตรนะครับจนถึง 106 เซนติเมตรนะครับ ขนาดล้อที่แนะนำคือ 14 นิ้วนะครับและขนาดความยาว top tube นะครับคือ 14 จนถึง 14.5 นิ้วครับ ช่วงความสูงถัดมานะครับ 96 เซนติเมตรนะครับจนถึง 122 เซนติเมตรนะครับ ก็ขนาดล้อที่แนะนำก็คือ 16 นิ้วนะครับส่วน ขนาด top tube นะครับคือ 16 ถึง 16.5 นิ้วนะครับ ถัดขึ้นมานะครับ 122 ถึง 147 เซนติเมตรนะครับ ขนาดล้อที่แนะนำคือ 18 นิ้วนะครับและความยาว top tube ที่แนะนำคือ 18 ถึง 18.5 นิ้วครับ ต่อไปเด็กโตนะครับโตขึ้นมานะครับ 147 นะครับถึง 157 เซนติเมตรนะครับอันนี้นะครับอยู่ในช่วง ขนาดล้อที่แนะนำคือ 20 นิ้วแล้วนะครับแบบนี้นะครับ 20 นิ้วนะครับแบบผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ 20 นิ้วนะครับส่วนขนาด top tube นะครับความยาว top tube ที่แนะนำคือ 19.75 นะครับถึง 20.25 นะครับ ต่อมานะครับ เด็กโตขึ้นมาอีกนะครับ 157 ถึง 168 เซนติเมตรนะครับก็จะอยู่ใน ขนาดล้อ 20 นิ้วนะครับ ความยาว top tube ที่แนะนำคือ 20 ถึง 20.5 นิ้วนะครับ ถัดมานะครับเป็นในช่วงของผมเนี่ยนะครับ168 นะครับถึง 175 นะครับเซนติเมตรนะครับ ขนาดล้อที่แนะนำคือ 20 นิ้วนะครับส่วนความยาว top tube ที่แนะนำคือ 20.25 ถึง 20.75 เนี่ยเห็นไหมครับ ความสูงนะครับจะอยู่ในช่วงนี้แล้วก็ความยาว top tube ที่เขาแนะนำสำหรับตัวผมก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็ อันนี้จะนอกเรื่องนิดนึงก็คือว่าขนาด top tube นะครับตั้งแต่ 20 จนถึง 21 นิ้วนะครับ จะมีช่วงความยาวให้เลือกเยอะมากนะครับอย่าเพิ่งไปยึดติดกับ 20.25 20.5 หรือ 20.75 นะครับ คือเฟรมแต่งหรือรถ complete ผมไม่แน่ใจรถ complete มีหรือเปล่านะแต่ว่าเฟรมแต่งนะครับเฟรมพวกเนี้ย มันจะมีความยาวแบบแปลกๆแปลกๆให้เลือกหลายช่วงมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะว่ามีกี่ช่วงนะครับ เริ่มจาก 20 นิ้วนะครับโอเค 20 นิ้วนะครับ1ละนะครับถัดมาจาก 20 นิ้วก็จะมี 20.2 นะครับ 20.2 นิ้วก็มีนะครับเฟรมนะครับขนาดความยาว top tube แล้วถึงจะมา 20.25 นะครับ เสร็จแล้วถัดมา 20.3 นะครับ 20.3 ก็มีนะครับเคยเห็นอยู่ นะครับต่อมาเป็น 20.5 นะครับถัดจาก 20.5 นะครับก็ยังมี 20.6 นะครับ แล้วก็ถึงจะเป็น 20.75 นะครับ ก่อนจะถึง 21 นะครับ ก็ยังมี 20.8 นิ้วด้วยนะครับ และค่อยไปถึง 21 เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ 20 จนถึง 21 นิ้วนะครับ มี 9 ช่วงความยาวนะครับ เยอะมากนะครับ เลือกกันเพลินเลยนะครับ ก็เลือกดูนะครับ ว่าคุณอยากใช้ประมาณไหนนะครับ สูงประมาณนี้คุณจะใช้ประมาณไหนดีก็เลือกตามที่คุณนั่นแล้วกันนะครับ มีให้เลือกเยอะมากนะครับ อ่ะทีนี้ ถัดมานะครับ ความสูงถัดมานะครับ 175 นะครับ ถึง 183 เซนติเมตรนะครับ เขาแนะนำอะไรนะครับ ขนาด 120 นิ้วนะครับ ส่วนความยาว top tube ที่แนะนำนะครับ คือ 20.5 นะครับ จนถึง 21 นิ้วนะครับ และผู้ที่มีส่วนสูงนะครับ สูงมากๆนะครับ 183 ถึงเกิน 190 ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเลยนะเขาบอกบวกๆเลยนะ ก็ขนาดล้อนะครับ 20 นิ้วนะครับ ส่วนขนาดความยาว top tube ก็ 20.75 ถึง 21.5 นะครับผม ส่วนถ้าใครนะครับอยากเล่นขนาดล้อ 24 หรือ 26 นะครับ ก็มีแนะนำเหมือนกันนะครับ ส่วนสูงนะครับ 162 ถึง 188 นะครับ บวกๆนะครับ ก็ขนาดล้อที่แนะนำก็มีตั้งแต่ 24 นิ้วกับ 26 นิ้วนะครับ ส่วนความยาว top tube นะครับ ก็จะมี 22 นิ้วจนถึง 22.5 นิ้วนะครับ อันนี้ก็คือช่วงนะครับ ส่วนสูงขนาดล้อและขนาด top tube ที่แนะนำนะครับ ตาม guideline นะครับ เป็น guideline guide chart นะครับ ขนาดไซส์ top tube ของคิงนะครับ ก็ขอขอบคุณคิงด้วยแล้วกันนะครับ ว่าทำชาร์ตดีๆออกมารายละเอียดดีนะครับ ส่วนสูงเหมาะสมนะครับ ผมคิดว่าโอเคเลยล่ะตัวนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อต่อไปกันนะครับ หัวข้อต่อมาที่ขอพูดถึงนะครับ ก็คือความยาวของ chainstay นะครับ ความยาวของ chainstay ก็วัดได้นะครับ ตั้งแต่จุดกึ่งกลางนะครับ ของตัว bottom bracket นี้นะครับ ไปจนถึงจุดกึ่งกลางของ drop out ทางท้ายนี้นะครับผมนั่นคือความยาวของ chainstay นะครับ ความยาวของ chainstay ก็จะส่งผลต่อสมดุลนะครับ ด้านหลังของรถนะครับ ความสมดุลด้านหลังของรถนะครับ ก็ ทำมีทั้งแบบสั้นและแบบยาวนะครับ ถ้าเกิดเป็น chainstay สั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น chainstay สั้นเนี่ย มันจะเสียสมดุลง่ายนะครับ อย่างสมมุติเวลาคุณเอารถนะครับ หรือเฟรมที่มี chainstay สั้นไปกระโดดเนินนะครับ สูงๆนะครับ หรือ dirt jump นะครับ แล้วจังหวะลงมานะครับ ถ้าควบคุมไม่ดีนะครับ ตัวถังรถที่มี chainstay สั้นมันจะหงายนะครับ มันจะ loop out หรือหงายนะครับ ได้ง่ายมากนะครับ คือต้องเตรียมตัวต้องระวังตัวไว้นะครับ ถ้าเกิดจะเอาท้ายสั้นไปเล่นเนินสูงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นกลับกันนะครับ เป็น chainstay ที่ยาวออกมานะครับ ก็จะเสียสมดุลยากนะครับ เวลาลงเนินหรือเล่น dirt jump ที่สูงๆนะครับ ตัวความยาวของเนี่ย chainstay ที่ยาวกว่านะครับ มันจะ โน้มนะครับ โน้มน้ำหนักรถลงมาข้างหน้ามากกว่านะครับ ซึ่งมันจะให้ความมั่นคงกว่านะครับ มันจะโน้มรถมาข้างหน้า มันจะไม่หงายหลังเหมือน chainstay สั้น ๆ นะครับ ก็แต่ถ้านะครับ แต่ถ้า คุณลงมาข้างหน้าแล้วแต่ตะเกียบ <laughs> สมมุติว่าตะเกียบคุณออฟเซตสั้นนะครับ สั้นมากเลยนะครับยกตัวอย่าง 15 ก็ได้นะครับกำลังนิยมกันเลยนะ ออฟเซต15 นี่คุณก็ ต้องเตรียมตัวรับมือนะครับ กับอาการหน้าขมำด้วยนะครับ เวลาคุณลงมาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอีก story หนึ่งนะครับ แบบนี้ นะครับผม ต่อไปผมก็จะมาแจกแจงนะครับ ช่วงความยาวของ chainstay นะครับ ตาม geometry ณในปัจจุบันนี้นะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็เท่าที่ผมเข้าใจนะ ถ้าผมสังเกตดูนะครับ สมดุลนะครับ chainstay ที่สมดุลอยู่กลางๆนะครับ ไม่สั้นไปไม่ยาวไปนะครับ จะอยู่ในช่วงที่ประมาณ 13.2 นิ้วนะครับ ความรู้สึกในการตอบสนองนะครับ ของท้ายจะไม่ไวไม่ช้าเกินนะครับ มันก็จะคล้ายๆ top tube นะครับผม แล้วก็จะเหมาะกับผู้ที่เล่น BMX แบบครอบคลุมนะครับ เล่นได้หลาย ๆ ด้านอย่างเล่น street บ้าง ไปเล่น park บ้างนะครับ ไปโดดเนินบ้างบางทีนะครับ ก็จะเป็นผู้ที่เล่น ได้หลาย ๆ รูปแบบนะครับ ยกตัวอย่างอย่างแมตต์เรย์ของ Subrosa นะครับ ก็จะเล่นได้ทั้งแบบ street แล้วก็เล่นได้แบบ park นะครับ เล่นได้ดีทั้งคู่ด้วยนะครับ แมตต์เรย์นะครับ ต่อมานะครับ chainstay นะครับ ที่มีความยาวนะครับ น้อยนะครับกว่า 13.2 ลงไปนะครับ จนถึง 12.4 นะครับผม ดูไม่ผิดนะ ตอนนี้สั้นสุด 12.4 นะครับ ก็มีอะไรเฟรมของ Fit Bike Co นะครับ Short Cut นะครับ ของ King ก็มี Cross Cut นะครับ อะไร short short cut cut ทั้งหลายเนี่ยแหละครับผมจะประมาณนี้สั้นนะครับ ก็ตั้งแต่ 13.2 นะครับ น้อยกว่านะครับ น้อยกว่า 13.2 ลงไปจนถึง 12.4 นะครับ ก็จะถือว่าเป็น chainstay สั้นนะครับ อันนี้ก็จะตอบสนองไวขึ้นนะครับ ก็ยิ่งสั้นก็จะยิ่งไวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้เล่น BMX นะครับ แบบ street นะครับ หรือแบบ Technical Street นะครับ Tech Street ก็ได้นะครับ ก็จะมีความคล่องตัวสูงนะครับ เล่น ท่าหลาย ๆ ท่านะครับ ต่อเนื่องกันไปนะครับ จาก combo หนึ่ง combo จากชุดชุดหนึ่งนะครับ ก็จะเล่นหลาย ๆ ท่าต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะครับ เหมือนเวลาเราถ่ายกล้อง snapshot ครับปุ๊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 บอย่างเงี้ยครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับผู้ที่เล่น BMX ท้ายสั้นนะครับ เฟรมท้ายสั้นนะครับ ก็จะเหมาะกับพวก Tech Street ประมาณนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างของFelix Plangenberg ละกันนะครับ ก็จะเล่นไวเล่นเร็วนะครับ มีท่าเยอะแล้วก็หมุนตัวนะครับ เร็วนะครับ ว่าท้ายสั้นมันทำให้คุณ หมุนตัวเร็วขึ้นนะครับ ท้ายมันสั้นนะครับ แล้วก็ทำ tail whip หรืออะไรมันก็ วงก็จะสั้นลงมันก็จะคล่องตัวไปอีกนะครับ ก็จะเหมาะกับพวก Tech Street ประมาณนี้แหละครับ จะบอกประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ chainstay นะครับ ยาวนะครับ ก็จะมีความยาวนะครับ ตั้งแต่ 13.2 นิ้วนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 14 14 ยังพอมีอยู่ผมเห็นอยู่เฟรม park บางยี่ห้อนะครับ 14 นิ้วจนถึง 14 นิ้ว 13.2 จนถึง 14 นิ้วนะครับ ก็จะให้ความมั่นคงสูงขึ้นเรื่อยๆตามความยาวนะครับ แล้วก็เหมาะกับผู้เล่นที่ประมาณว่า ไปเร็วนะครับลอยสูงนะครับ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า fast นะครับ แล้วก็ big air นะครับ จะเป็น fast and furious ก็ได้นะครับ ก็จะยกตัวอย่างอย่างCory Walsh ของค่ายโคนะครับ Cory Walsh ก็จะเร็วสูงนะครับลอยสูง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็จะเป็นแบบประมาณพวก Big Air นะครับ แล้วก็ Fast นะครับ เป็นพวก park ครับ ก็จะเป็นพวก park ก็ส่วนใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ท้ายยาวๆออกมานะครับ แต่จากที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับ มันก็เป็นเพียง guideline นะครับคร่าวๆนะครับ เป็น guideline นะครับว่า สิ่งที่จะได้นะครับ สิ่งที่จะตอบสนองจากช่วงความยาวของแต่ละช่วงของ top tube แล้วก็ chainstay นั้นจะออกมาประมาณนี้ นะครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบนามธรรมมากๆนะครับ หลักๆคือความถนัดแล้วก็ ใจของคุณมากกว่านะครับว่าจะควบคุมรถยังไงนะครับขึ้นอยู่ความชำนาญด้วยนะครับ แล้วก็ใจด้วยนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่างของ อีธานคอรีรี่นะครับ ซึ่งเขาเล่นแบบ Tech Street นะครับ เล่นไวเป็นลิงเลยนะหมอนี่นะ ใช้เฟรม Street Sleeper ของ Fit Bike Co นะครับ ท้ายยาว 13.4 นิ้วนะครับ แต่อีธานคอรีรี่เล่นไวมากนะครับ เล่นเร็วเล่นคล่องเหมือนกับเฟรมไม่ใช่ 13.4 อ่ะ นะครับ แต่เฟรมเขายาว 13.4 จริงนะ ตัวเขาบอกว่าเขาเจาะจงเลยบอก Fit Bike Co เลยว่าผมขอเฟรมผมท้ายยาว 13.4 นิ้ว เขาให้เหตุผลว่าอย่างนี้นะครับ คืออีธานคอรีรี่บอกว่า ถ้าท้ายสั้นเกินไป นะครับ มันจะทำให้เขา เสียสมดุลเวลา manual นะครับ ง่ายมากนะครับ คือ เขาต้องคอยปรับสมดุลบ่อยๆ เวลาเขาขึ้น manual นะครับ กับท้าย chainstay ที่สั้นนะครับ ซึ่งเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท้ายยาวออกมาหน่อยนึงเนี่ย อย่าง 13.4 ที่เขากำหนดเนี่ยให้ Fit Bike Co ทำเฟรมเขาเนี่ย เขาบอกว่ามันอาจจะหาจุดสมดุลยากนิดนึงนะครับ แต่ทันทีที่หาเจอนะครับ หาเจอปุ๊บเนี่ย มันจะนิ่งมากแล้วก็ไหลลื่นมาก เขาชอบ feel ประมาณนี้มากนะครับ อีธานคอรีให้เหตุผลว่าทำไมนะครับเฟรม Street Sleeper ของเขานะครับ ถึงท้ายยาว 13.4 นะครับ ทั้งๆที่เขาเล่น Tech Street นะครับ ก็จะยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเดวอนสไมลี่ไม่นานนี้ผมเห็นบนอินสตาแกรมนะ เขาเอารถ BMX ของเขานะครับ ไปเล่น dirt jump นะครับใน Instagram นะครับ ซึ่งเฟรมของเขาเป็น ของ Flybike นะครับเฟรม Flybike Fuego นะครับ ตัวที่ 7 แล้วเวอร์ชัน7 แล้วนะครับ เป็นเฟรมท้ายสั้น 12.8 นิ้วนะครับ ก็นะครับเดวอนสไมลี่ก็เอามาเล่น dirt jump หน้าตาเฉย <laughs> นะครับ ก็ซึ่งก็มองได้ว่านะครับ คือเดวอนสไมลี่เขา คุ้นเคยกับรถเขาดีแล้วเขาชำนาญในการควบคุมรถเขาแล้ว แล้วก็เตรียมตัวนะครับ มารับกับสถานการณ์ได้ดีนะครับเขาถึงไปเล่น dirt jump ได้นะครับ ท้ายสั้นก็เล่น dirt jump ได้นะครับ ถ้าเราเตรียมตัวมาดีเราระวังตัวเราเตรียมตัวมานะครับ เรารู้ว่าเราต้อง balance ตัวแบบไหนอย่างเดวอนสไมลี่เนี่ยก็เล่นเฉยๆเล่นสบายๆชิวๆเลยนะครับ dirt jump นะครับ เห็นในอินสตาแกรมนะก็ทึ่งอยู่เหมือนกัน นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากนะครับ คำหนึ่งคำอันนี้นะครับ เอาไว้เป็นข้อคิดแล้วกันนะครับ ก็คือ เราเลือก ที่จะเป็นนายของรถ หรือเลือกให้รถ มาเป็นนายของเรานะครับ อันนี้ก็มีแต่คุณนะครับ แล้วก็ตัวผมนะครับที่มีคำตอบในใจนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับ เตรียมพบกับตอนต่อนะครับภาคต่อของเฟรมนะครับ ซึ่งจะพูดถึงเรื่องวัสดุและสเปคของเฟรมนะครับ จะเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ ก็รอพบกันในตอนต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ขอกล่าวสวัสดีและลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ